เราเห็นกระเป๋า เห็นแล้วถูกอกถูกใจเป็นของอะไรเอ่ย
อืม น่ารักใช่ไหมกุชชี่ค่ะ
น่ารัก กุชชี่ใบนี้โดนกันไปเท่าไหร่
ประมาณแล้วกันจำไม่ได้ประมาณ38,000
โอ้โห พกอะไรกันมาบ้างที่เป็นแบบขาดไม่ได้เลยครับพี่คณะนี้ขาดไม่ได้เลยมีอะไรกันบ้างเอ่ย
SD card ครับผม ตัวนี้
มันคือมันใช้ยังไงนะคะใช้กับกล้องเหรอ
มันจะ ใช้กับกล้องครับ
พี่อยากรู้ว่าแบบแพงไหม
มันอยู่ที่ตัว ความจุด้วยครับ
ของหนูความจุเท่าไหร่เอ่ย หมายถึงความจุ
32 32 กิก
32เนี่ยหมายถึงความจุอันนี้
ใช่ครับผม
<laughs>
มีโน้ตบุ๊กมาเรียนเป็นของ HP ค่ะ
หนูอยากรู้ว่า
เราจะพิมพ์โปรแกรมบ่อยแล้วก็ต้องพกคีย์บอร์ดมาด้วยครับ
เดี๋ยว สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเมนี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเมนี่จะพาทุกคนนะคะ ไปเปิดไอเทมลับในกระเป๋าของเด็ก BU กันค่ะ ว่าเขาเนี่ยจะมีอะไรกันไปบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ ชื่อพายอยู่นิเทศศาสตร์แอดปี2นะคะ มี iPad เอาไว้เรียนนะคะ หนังสือไว้อ่านตอนว่าง ขวดน้ำ แล้วก็อันนี้ค่ะน้องต้นไม้นะคะ พอดีว่าเป็นคนแบบว่าชอบอะไรที่สดชื่น เวลาเรียนก็ต้องแบบว่าตั้งไว้เป็นกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยคือไม่อยากปล่อยน้องไว้อยู่ห้องคนเดียวเดี๋ยวเหงา เราเหงาไม่ใช่น้องเหงาเรา
เราเหงา เอาต้นไม้มาคุยเป็นเพื่อน แล้วกระเป๋าเนี่ยใหญ่ขนาดนี้
ใช่
ถือถุงผ้าแบบนี้ตลอดไหมคะ
ก็ตลอดนะถ้าแบบถ้ามาเรียนอะไรเงี้ยก็จะพกของเยอะถือใบใหญ่ใช่
ชื่อนัทวิภาค่ะ ชื่อเล่นชื่อเป้ค่ะ
วันนี้เราเห็นกระเป๋า เห็นแล้วถูกอกถูกใจ
อืม
เป็นของอะไรเอ่ย
น่ารักใช่ไหมกุชชี่ค่ะ
น่ารัก กุชชี่ใบนี้โดนกันไปเท่าไหร่
ประมาณแล้วกันจำไม่ได้ประมาณ38,000
โอ้โห ของข้างในเนี่ยมีไอเทมเด็ดอะไรบ้างคะวันนี้
หวีกระเป๋าตังค์เล็กๆแบงค์พับเพราะว่าขี้เกียจพกเงินเยอะ แล้วก็แบบอันนี้อะไรวะ อันนี้อ๋อกระดาษซับมันแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นลิปหมดเลยค่ะ
กระดาษซับมัน
ชอบพกลิปเพราะว่าชอบเปลี่ยนสีปาก
โอ้โห นี่คือ1วันใช่ไหม
ใช่แล้วก็ลิปมันลิป tint แล้วก็ลิป matte อะทุกแบบไง
โอ้โห ถือว่าเป็นไอเทมเด็ด
ใช
สามารถเปลี่ยน่ได้ทั้งวันโอ้โหวันนี้
ใช่ เพื่อนยืมด้วยเผื่อเพื่อนยืมนะคะเพื่อนชอบยืมค่ะไม่ได้มาเรียน
คือปกติก็สะพายกระเป๋าแบบนี้ตลอดเวลาเลย หรือว่ามีเปลี่ยนบ้างอะไรบ้างคะ
มีเปลี่ยนบ้างแบบบางทีมาเรียนใช้ใบแบบกระเป๋าผ้าปกติอะเพราะอันนี้มันเล็กไงมันใส่ไม่พอค่ะ
แอบถามได้ไหมสังคมมองกรุงเทพเนี่ยเขาบอกว่าติดแบรนด์ติดหรูจริงหรือเปล่า
ไม่จริงไม่จริงเสมอไปอ่ะเพราะว่ามันสุดท้ายแล้วทุกที่มันก็มีแบบคนหลากหลายแบบใช่ไหมฐานะมันก็แบบคนละอย่างกันอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันไม่จำเป็นที่ทุกคนมันต้องใช้แบรนด์เนมเสมอไปค่ะเพราะว่ามันก็มีคนที่แบบเออฐานะดีแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ติดแบรนด์เหมือนกันมันแล้วแต่คนมากกว่ามันแล้วแต่จิตใจว่าเอออยากจะใช้อะไรอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าถามว่าทุกคนใช้แบรนด์ทุกคนแบบรวยทุกคนแบบติดดินไม่ได้เลยไหมมันมีทุกสภาพเลยทุกแบบทุกคนทุกแบบเลยค่ะที่นี่ก็หลากหลาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเนปาลค่ะ
สไตล์การแต่งตัวนี่คือปกติแต่งตัวแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่งตัวมาเรียนชิวๆก็จะมีเป๋าตังและกุญแจรถ
ง่ายๆอย่างนี้เลย
ง่ายๆเลย
สองอย่าง
มาแค่นี้
ก็ถือว่าเป็นไอเทมสำหรับคนชิลๆที่ขาดไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าตังค์กุญแจรถแล้วก็โทรศัพท์เนาะ
ชื่อกัสครับผม มีหนังสือ
อ่านเป็นหนังสืออะไรคะ
เป็นหนังสือฝึกสมองไม่ให้ทุกข์ครับ เป็นหนังสือแนวประสาทวิทยา
เป็นหนังสือที่ชื่อได้ว่าฝึกสมองไม่ให้ทุกข์อันนี้อ่านแล้วจะไม่ทุกข์เลยใช่ไหมคะ
ก็อ่านแล้วก็จะมีวิธีการเข้าใจเกี่ยวกับสมองมากขึ้นทำให้ความทุกข์มันเบาลงได้อะไรอย่างนี้ปากกาครับสำคัญมาก
ทำไมถึงสำคัญเอ่ย
เพราะว่าถ้าไม่มีเราก็เขียนไม่ได้ มีกุญแจห้องกระเป๋าตังค์โทรศัพท์ผ้าเช็ดหน้าน้อยที่เอาไว้ใส่กับสูท
อะไรนะคะ มีอะไรนะคะ
ผ้าเช็ดหน้าอันน้อยไงที่เอาไว้เหน็บที่กระเป๋าสูท
แต่วันนี้ไม่ได้ใส่สูทมา
ไม่ได้ใส่
ก็เลยไม่ได้เหน็บไว้
ใช่ ฟิล์มที่ถ่ายไปแล้ว
ฟิล์มที่ถ่ายไปแล้ว
ใช่
ใช้ฟิล์มของอะไรคะ
ใช้ของแพน400
ทำไมถึงใช้อันนี้
เพราะว่ามันแถมมากับกล้อง
ก็คือในกระเป๋าก็มีแค่นี้
เปล่าครับมีอีกครับ
มีอีกนะคะ ยังไม่หมด
มีถาด 2A เอาไว้ใส่ไมโครโฟน wireless เวลามันหมด มีผ้าเช็ดมือของเมเจอร์กรรไกรตัดเล็บสแตมเซเว่นมีเหรียญบาท
มีเหรียญบาทมีอะไรอีกไหมคะ
มีหนังยางด้วยนะ
มีหนังยาง
แค่นี้แหละ
มีแค่นี้ทำไมถึงเลือกใช้เป็นกระเป๋าผ้าคะ
มันดูรักโลกดีครับ
คือส่วนตัวแล้วเป็นคนรักโลก
ใช่
อยู่แล้ว
แมน
โอเค
ชื่อฟูนนะครับ เรียนนิติศาสตร์ครับ มี iPad เอาไว้จดเลคเชอร์เวลาที่อาจารย์บอก แล้วก็มีกระเป๋าตังค์กระดาษปากกา แล้วก็คีย์การ์ดห้องครับ
ไอเทมที่ขาดไม่ได้ในวันนี้เลยในกระเป๋าคืออะไรคะ
iPad ครับ
iPad
กระเป๋าตังค์สองอย่าง
แสดงว่าคีย์การ์ดขาดได้ใช่ไหม
คีย์การ์ดได้ครับ เพราะว่าลุงยามจำหน้าได้แล้ว
ชื่อขวัญเรือนค่ะ เรียนการบินค่ะ
ชื่อโอปอลเรียนการบินเหมือนกัน
ใช่เรียนการบินเหมือนกันค่ะ
แก๊งการบินของเรา วันนี้คือชุดปกติที่เรียนคือแบบนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นชุดยูนิฟอร์มปกติของเรา ปี2ค่ะ
ปี 2 กันใช่ไหมนี่คือปี 2 จะได้ใส่ชุดสวยๆแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
ถ้าเมนี่ไปเรียนการบินเมนี่จะได้ใส่ชุดแบบนี้ไหมคะ
แน่นอนค่ะ
แน่นอนเดี๋ยวสนใจและอยากย้ายคณะจริงๆเลย วันนี้พกไอเทมเด็ด ๆ อะไรมาเรียนกันบ้างเอ่ย
ก็จะมีชีทการเรียน iPad กับโทรศัพท์
ก็คือ iPad เนี่ยไว้สำหรับจดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้คนนี้ล่ะคะ
ก็มี iPad ค่ะเหมือนกัน แล้วก็ไอเทมของเด็กที่การบินเรียนต้องมีพลาสเตอร์แปะเท้าค่ะ
พลาสเตอร์แปะเท้า
เพราะว่ามันเจ็บเท้ามากๆเลยค่ะ
ทำไมคะ อ๋อ เนื่องด้วยจากรองเท้าถูกไหมเราก็เตรียมตัวกันไว้ทุกคนเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
คนต่อไปค่ะ
ก็เหมือนเพื่อนเลยค่ะ แต่ว่าเพิ่ม power bank
ชื่อเล่นการค่ะ
ชื่ออีฟค่ะ
การโรงแรมปี2
ปี 2 อันนี้ชุดอย่างนี้คือเราต้องใส่มาแบบนี้ทุกวันเลยเหรอคะ
ใส่เฉพาะเรียนเชฟอะค่ะ
อ๋อ คือสามารถนำมาเปลี่ยนได้หรือเปล่าคะ
นำมาเปลี่ยนก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันจะไม่สะดวกไปเปลี่ยนที่หอดีกว่าแล้วก็มาเลยดีกว่า
อ๋อ คืออยู่หอใกล้ๆด้วย
ใช่ค่ะ
วันนี้ไอเทมเด็ดของเรามีอะไรบ้างเอ่ย
นี่
นี่คืออะไรคะ
เป็นผ้ากันเปื้อนแล้วก็หมวกค่ะ แล้วก็มีชีสเปียก
แล้วก็
เป็นกล่อง
อันนี้คือทำมาจากบ้านหรือว่ายังไงคะ
ทำเมื่อกี้เลยค่ะ
เพิ่งเรียนเสร็จใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้คือเราทำเองเลย
ทำเอง
อร่อยไหมเนี่ย
นี่เลยค่ะ
อันนี้คืออะไรคะบอกชื่อเมนูได้ไหม
มีออมเล็ตค่ะ แล้วก็มีเป็นไข่ข้นนะคะ ใช่เพิ่งทำเมื่อกี้เลย
อันนี้คือเรียนเสร็จปุ๊บแล้วก็ปกติเนี่ยคือทานกับหอได้เลย
ใช่ค่ะเอามากลับหอได้เลยค่ะไปกินได้เลย
ก็คือหิวก็คือทำเสร็จก็กินเลย แล้วในกระเป๋ามีอะไรอีก
ต้องมีผ้าเนี่ยค่ะ เป็นเอาไว้เช็ดอุปกรณ์ครัวค่ะ เวลาล้างเวลาทำเตาทำครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็คือต้องนำมาเอง
ใช่ค่ะ
เป็นอุปกรณ์ส่วนตัว
ใช่ค่ะ
พกอะไรกันมาบ้างที่เป็นแบบขาดไม่ได้เลยค่ะพี่คณะนี้ขาดไม่ได้เลยมีอะไรกันบ้างเอ่ย
SD card ครับผมตัวนี้
มันคือมันใช้ยังไงนะคะ ใช้กับกล้องเหรอ
ใช้กับกล้อง
พี่อยากรู้ว่าแบบแพงไหม
มันอยู่ที่ตัวความจุด้วยครับ
ของหนูความจุเท่าไหร่เอ่ย
32 32 กิก
32เนี่ยหมายถึงความจุอันนี้
ใช่ครับผม
ไหนคนอื่นมีอะไรอีกคะ ร่ม
ฝนตก
มันต้องพกครับบ่าย 2บ่าย 3ฝนตกทุกวันเนี้ยผมคิดว่าต้องซื้อร่มแล้วอะแต่ว่าไม่ได้เอามาสักที
ทำไม
ลืมฮะแล้วมันหนักกระเป๋ามันแบบช่องเต็มเหมือนกระเป๋า PUBG เราไม่ได้อัปเกรด พอวันนี้ผมเอามาฝนไม่ตก
เป็นกระเป๋าอะไรนะพี่สนใจหนูมากลูกยังไงเอ่ย
อันนี้มันเป็นผมไม่รู้เรียกอะไร
ซื้อมาก็พูดไปดิ
แลกซื้อเราชอบไหม
ผมชอบอะไรน่ารักน่ารักเหมือนผมอะไรเงี้ย
君の虜になってしまえばきっと
ก็มีสิ่งนี้ฮะ
สิ่งนี้คืออะไรคะ สีชมพูด้วยทำไมต้องเป็นหวีสีชมพูรอถึงพกมา
เพราะว่าผมเป็น cute boy อะครับ
君の虜になってしまえばきっと
วันนี้ก็เอากล้องของตัวเองมาเพราะว่าวันนี้เรียนแบบถ่ายกล้องใช่ไหมคะอาจารย์ก็ให้ยืมกล้องแล้วก็มีกล้องแบบจะให้แบบคนที่ไม่มีจริงๆก็สามารถได้ยืมได้
ก็คือที่คณะก็มีกล้องให้ยืมด้วย
ใช่
แต่พวกเราทุกคนก็มีกล้องกันทุกคนใช่ไหม
ยืมหมดเลยฮะ
อ๋อยืมหมด
ปีหนึ่งครับเพิ่งเข้ามาสดๆร้อน
ๆจี๊ดขนาดนี้เลย
เรียกว่าตอนมาตอนแรก summer จี๊ดกว่านี้อ่ะ ก็ไม่ได้อยากจะโม้หรอกครับแต่ว่า ได้หมด
ชื่อโพสครับ
เห็นกระเป๋าใบใหญ่มาก มีอะไรบ้างเอ่ยในกระเป๋า
เอาจริงมีอยู่ชิ้นเดียวเลยครับ
ชิ้นเดียวเลยแสดงว่าสำคัญมากใช่ไหมคะ
ก็สำคัญอยู่ครับสำหรับคณะผม
มันคืออะไรเอ่ย
มันคือ
MacBook
ครับ เป็น MacBook Pro
ทำไมต้องเป็น MacBook Pro คะ
มันเหมาะกับการทำงานสายผมครับ เกี่ยวกับว่าเบื้องหลังการทำเอฟเฟกต์ CG โมเดลอะไรเงี้ยครับ
ก็คือพี่ทำเบื้องหลังกับ CG อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มี
เปิดเลย
สายไฟ
สาย
แลนแล้วก็มีสมุดมีโน้ตบุ๊กมาเรียนเป็นของ HP ค่ะ
หนูอยากรู้ว่า
เราจะพิมพ์โปรแกรมบ่อยแล้วก็ต้องพกคีย์บอร์ดมาด้วยครับ
เดี๋ยว
แล้วก็โน้ตบุ๊กปกติครับผม
อันนี้อะไรเอ่ย
เป็นเสื้อครับ ที่มออาจจะหนาวๆหน่อยก็ไม่ใส่ครับแอร์เย็นครับ
แอร์เย็น
เอาไว้นอนเอาไว้ผมนอน
จุจุ
ชื่อใบเฟิร์นค่ะปีหนึ่งค่ะ
คะ คณะอะไรคะ
ศิลปกรรมค่ะ ก็จะมีกระดานค่ะ
โอ้โห กระดานใหญ่มาก
แล้วก็มีดินสอ EE ค่ะ ที่ต้องเรียน
เห็นปากกาแบบหลาย ๆ เล่มเนี่ยคือแตกต่างกันไหมเอ่ย
จะเป็นเบอร์ค่ะแบบตัดเส้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีอะไรอีกคะ
กระดาษเตรียมไว้ค่ะเพราะว่าจะต้องเรียนอาทิตย์หน้าเลยก็ซื้อเผื่อไว้
สิ่งที่จำเป็นที่สุดในการมาเรียน
ดินสอ EE ละกัน
อย่างอื่นคือหาได้
ที่เพื่อนมี
ดูเหมือนน้องเขินเนาะ <laughs> ขอบคุณค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็พาไปดูกันแล้วนะคะว่าไลฟ์สไตล์ของเด็กแต่ละคนเด็กแต่ละคณะเนี่ยเป็นยังไง พกอะไรกันมาบ้างใช้อะไรกันบ้างในแต่ละคณะ ครั้งหน้านะคะเมนี่จะพาทุกคนเนี่ยไปดูอะไรคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรต้องติดตามนะวันนี้นะคะเมนี่ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ